สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review อยากกินโดนัทตึงตึงอยากกินโดนัทตึงตึงอยากกินโดนัทที่มีรูตรงกลาง ขอขอพามาชิมโดนัทร้านนี้จ้า Daily Donut จ้า สาขาที่ขอขอไปก็คือหน้าวัดนาวงเลยจ้าดูสิเขาทำสดใหม่ทุกวันกลิ่นหอมหวนชวนลิ้มลองมาก มีหลายรสชาติให้เลือกขอขอก็หยิบหยิบมาก็ได้กล่องเบอเริ่มเลยจ้ะ เอากลับบ้านมาก็ต้องทำอะไรจ้ะทุกคน ก็ต้องมาชิมในกล่องว่ามันมีอะไรบ้างเอามาเปิดกล่องกันเลยจ้าโดนัทจ๋า เออ ดูหน้าตาตื่นเต้นสุด โอ้ยข้างในมีทั้งแบบรส original รสอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะมาชิมกันจ้า ของมันดีเราก็ต้องชิมเนาะ รสชาติแรกจ้าหยิบ original ขึ้นมาก่อนเลยอุ้ยกลิ่นหอมมากนะคะอาหมับ อื้อหือ มันเด้งมันดีมันคือแบบเนื้อนุ่มละมุนละไมกินแล้วแบบหือขนลุกสยุมกุยมาก แต่มันอร่อยจริง ๆ เออ กัดงำเข้าไปคือดีอะเนาะกินแล้วเลอะปากเลอะเปิกคือถ้าเต้นคืออร่อยนะขอขอทุกครั้งที่เห็นขอขอเต้นคืออร่อยนะคะทุกคน เออ รสชาติที่สองกันบ้างจ้ะอันเนี้ยไม่คาดหวังเลยนะมันเป็นมะพร้าวไม่เคยสั่งด้วยอันเนี้ย แต่ว่าหอมจริง ๆ พอกัดเข้าไปคำแรกเท่านั้นน่ะ ตาลุกวาวเลยคือมันอร่อยจังวะแก คืออร่อยไปไหนอะอร่อยจริงๆรสเนี่ยทุกคนใครไปจะต้องสั่งนะมันคือแบบมะพร้าวอะเห็นอะไรขาวๆอะจิ้มไปก่อนเลยค่ะเพราะว่าเอารสที่ขอขอสั่งคืออะไรที่มันเป็นมะพร้าวคือแบบกลิ่นมันตีขึ้นจมูกดังปุกปักคือแบบดีมากดูหน้าดิคือแบบโอ้ยดาวลอยแล้วคืออร่อยมากเลยอะอร่อยจริงๆอร่อยจนอะไรจะเต้นอีกแล้วไงเออเต้นตลอดนะคะขอคอนะ ก็คือหยุดไม่ได้ดูนิ้วจะจิ้มเข้าตาตัวเองแล้วมั้งอืมตายตายตายขอขอก็กินต่อไปกินจนหมดเขามีหลายรสมากนะว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตเยอะแยะมากมายมีทั้งแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ว่าสอดไส้ข้างในอะแก มันก็อร่อยอีกเหมือนกันเนาะอย่าลืมนะคะร้านนี้ Daily Donut นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของขอขอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ